ปิดท้ายด้วยข่าวดีๆเรื่องของคนคิดดีๆและกำลังจะทำอะไรที่มันดีๆ
ค่ะ
สักข่าวกันแล้วกัน
อืม
เป็นที่รู้กันนะ จุดกำเนิดโรคแล้วก็ระเบิดระเบ้อไปทั้งประเทศจุดหนึ่งก็คือสนามมวยลุมพินี
สนามมวยใช่เมื่อวันที่หกมีนาทุกคนจำแม่นมาก จัดใหญ่ครั้งนั้นไงหกมีนา
โอ้โห
แมตช์นั้นแหละ
กลายเป็นศูนย์กลางการกระจายเชื้อไปทั่วประเทศแหละ
เขานับคนนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนนะที่เกิดจากสนามมวยแห่งเนี้ย
และไอ้ที่ยังไม่รู้อีกจำนวนหนึ่ง
ไม่ไม่ที่ตรวจเจอแล้วไงทยอยมาแต่ที่เจอแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนนะที่มีมีคนนับให้
ผม ผมเชื่อว่าที่ ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าที่ยังไม่รู้ก็มี
เออของสนามมวยเนี่ยมีถึงร้อยกว่าคนละอืม
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะลุมพินีนะราชดำเนินด้วยสนามมวยอ้อมน้อยด้วยอ้อมน้อยด้วย
แต่ที่อื่นอ่ะเออ
เอาโอเคเอากันตรงนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้พอคุณหมอยงแล้วก็เซียนมวยอ่ะ บรรดาเซียนมวยติดโควิดกันเป็นแถวเลย
รักษาหายก็มี บางคนก็รักษาหายก็มีนะ
ที่ที่ ที่หายก็เยอะ
เซียนมวยที่ไปรักษา
แต่คราวนี้พอคุณหมอยงทางสภากาชาดไทยบอกว่าพลาสมา จากเลือดของคนที่หายป่วย
อืม
สามารถนำไปใช้รักษาคนป่วยโควิดได้
ค่ะ
เสี่ยโบ๊ท
เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ค่ะเป็นโปรโมเตอร์ศึกเพชรยินดี
ลูกชายเสี่ยเนา
เออ
เสี่ยโบ๊ทก็เหมือนอยากจะชี้ชวนให้คนในวงการมวยไถ่บาปมั้ง
เออจุดก่อเหตุมันเยอะไงตรงนั้นก็เลยเชิญชวนค่ะ
ก็ ก็ก็ก็โพสต์ใน Facebook ชี้ชวนให้ คนมวยด้วยกัน
อืม
ที่มีประวัติป่วยแล้วก็หายป่วยมาร่วมกันบริจาคพลาสมาให้กับสภากาชาดไทยเพื่อไปต่อชีวิตคนอื่น
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเพื่อไปรักษาคนอื่นสำหรับโควิด
ก็น่ารักนะ
สิบเก้าได้ก็บอกต่อๆกันไปนะคะก็ถือว่า
ก็น่ารักนะ
รับเร็ว react เร็วนะคะในการที่จะบอกต่อกับคนวงการมวยเพราะคนวงการเดียวกันเขาจะพูดกันง่ายใช่ไหม
ก็น่ารักนะ คืออย่างนี้มันเป็นเรื่องที่คาและก็คันอยู่ในหัวใจของเสี่ยโบ๊ทมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
อืม
เพราะคนในวงการมวย ถูกสังคมจำนวนหนึ่งชี้หน้าพอสมควร
ใช่ต้นเหตุ
เพราะพวกคนนั่นแหละเพราะพวกคนนั่นแหละ
เนี่ยคุณไม่หยุดคุณไม่ปิดไงนั่นแหละ
เพราะพวกคนนั่นแหละ มันเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจความเจ็บปวดลึกๆของเสี่ยโบ๊ทเสี่ยโบ๊ทแสดงความรู้สึกผ่าน Facebook ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะว่าเจ็บปวดที่ถูกประณามอย่างนั้น
ใช่ อืม
พอมีจังหวะจะเรียกว่าไถ่บาปไปเดี๋ยวเสี่ยโบ๊ทก็จะโกรธ
อ่า
อะไถ่มันก็เหมือนกับไถ่บาปแหละ
ก็นั่นแหละมาเชิญชวนแล้วกันนะคะให้ช่วยกันใครที่รักษาหายป่วยแล้วอืม
เสี่ยโบ๊ท เสี่ยโบ๊ทพอเห็น หมอยงบอกว่าหน้าพลาสมาของคนหายป่วยช่วยคนอื่นได้
ช่วยชีวิตได้
ก็ชี้ชวนเลยมามาช่วยกันไถ่บาปเซียนมวยที่หายแล้วมาช่วยกันบริจาคเลือดเพื่อที่จะเอาเลือดไปสกัดเอาพลาสมาไปรักษาคนอื่น
เออ อืม
เออดีเงี้ยนะ
ก็ดีไงเขาก็บอกกันในวงการเดียวกันหรือจะวงการอื่นก็มาตามที่เสี่ยโบ๊ทบอกก็ได้แต่ว่าต้องดูแลตัวเองนะหายป่วยจริงๆแล้วไปกักตัวแล้วสิบสี่วันเรียบร้อยร่างกายคุณแข็งแรงเพียงพอด้วยจึงจะมาบริจาคพลาสมาได้
ดี ดี เออเออเออทวนอีกทีก็ดีทวนอีกทีก็ดี
ใช่ค่ะก็คือต้องเป็นคนที่
อาจารย์หมอบอกว่า
อาจารย์หมอยงนะคะ บอกว่าจะต้องเป็นคนป่วยที่รักษาจนหายปกติไม่มีเชื้อแล้วนะ หายจากโควิด สิบเก้า แล้วก็ไปพักรักษาตัวแล้วอย่างน้อย สิบสี่ วัน
ฮะ
แล้วหลังจาก สิบสี่ วันนะร่างกายคุณแข็งแรง
ฮะ
และในการบริจาคพลาสมาเหมือนบริจาคเลือดน้ำหนักต้องได้ด้วย นอนต้องเพียงพอด้วยกินอาหารก็ต้องครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนไปบริจาคด้วย
อืม อืม อืม
นี่คือหลักปกติของบริจาคเลือดหรือพลาสมา
อืม อืมอืม
นั้นดูแลตัวเองให้ดีให้เต็มที่
ครับพูดถึงคนในแวดวงมวย หรือในแวดวงธุรกิจมวย
ค่ะ
ผมนึกถึงแมทธิวกับลิเดีย
นี่ยังรักษาอยู่เลยอ่ะ
ทีนี้คือนี่คืออย่างนี้ประเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อืม
พรุ่งนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือแมทธิวกับลิเดียแข็งแรงมาก
โอ้ยเขาเป็นคนที่ต้องใช้คำว่าบ้าออกกำลังกายใช่บ้าออกกำลังกาย
ออกกำลังกายตลอดเวลา ออกกำลังกายตลอดเวลาและสามีภรรยาคู่นี้เขาก็มีธุรกิจค่ายมวย
ใช่เขาชอบออกกำลังกาย
มีเขามีธุรกิจค่ายมวยเลยเขาทำสิ่งที่เขาชอบเป็นธุรกิจด้วย
ด้วย ใช่ชอบกันทั้งคู่
มีธุรกิจค่ายมวยธุรกิจจัดอีเวนต์มวยอะไรก็แล้วแต่
แต่หลายคนสงสัยทำไมเขาป่วยนานจัง
แต่สงสัยทำไมจนป่านนี้ยังออกไม่ได้
นั่นแหละค่ะ น่าจะศึกษากรณีนี้เหมือนกัน
เป็นกรณีที่น่าศึกษาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพยายามจะหาคำตอบมาอธิบายกันวันนี้
ค่ะหมดเวลาจริงๆนะคะ ขออนุญาตลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ